กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม My Trip นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม My Hero Pixel นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ ผมเล่นมานานแล้วแหละแต่ขี้เกียจเอามาอัดไง นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่ผมชอบเล่นพอสมควรเลยนะ แล้ววันนี้จะมีอะไรก็ไปรับชมรับฟัง กันเลยนะครับ
โอเค
ซึ่งด่านนี้มันมีให้เล่นแบบ แดนลับแลกับ เล่นหลายคนด้วยนะครับ คือเล่นแบบคนเดียวนะครับ ก็จะกดไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่แล้วเวลาเล่นหลายคนก็ต้องกดไปที่ด้านขวามือนะครับผม แล้วผมจะมาเล่นแบบ หลายคนดูนะ ซึ่งถ้าใครอยากให้เล่นแบบ คนเดียวก็คอมเมนต์ไหนดูซิไม่มีเพื่อนเลย โอเค หวังว่าจะมีนะ เพื่อนไม่มี เฮ้ยเขาเฮ้ยมันเตือนมาเร็วสิเพื่อนโอเค โอเค เพื่อนเอาเพื่อนหาย เพื่อนโอเคเพื่อนไปเร็วมานี่เดี๋ยวเราแบกเอง มานี่สิ เจ้าบ้ามาเร็ว นี่ไงนี่ไง นี่มันตัวอะไรเนี่ย โครงกระดูกเอ้ยเจ็บ ซึ่งเกม นี้ไม่ได้ทำอะไรมากก็ แค่ให้เราได้ไปฆ่า monster นะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นความคืบหน้าตรงนั้นไหม นั่นมันจะเป็นความก้าวหน้าของเรานะครับ ถ้าเรามีความคืบหน้าถึง100นะครับ เราก็จะสามารถ ไปสู้กับบอสได้ นั่นเองนะครับ ซึ่งบอสแต่ละอย่างนี้ก็หน้าตาดูไม่น่าเกลียดเลยนะ หน้าตาดูไม่น่าเกลียดดูเท่ไปเลยอะ
Okay.
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มีทางเพื่อน มาสิเอ้ยเอ้ยตรงนี้มี ตรงนี้มีอีกตรงนี้มี มาสิ เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มานี่ ลืมบอกไปเกมนี้เนี่ยมันมีอาชีพให้เลือกได้4อาชีพนะครับก็จะเป็นนักดาบ นักธนู นักเวทนะครับ เอ้าเพื่อนหาย เพื่อนหาย เอาเพื่อนไปไหนอ่ะ เอาเพื่อนหายอีกแล้ว เฮ้ยหาเพื่อนไม่เจอฮัลโหล ฮัลโหลมาเวล ไม่มีเลยอ่ะ สุดยอดมาก เพื่อนหาย อย่าบอกนะว่าเพื่อนออกไปแล้ว เฮ้ยไม่นะเพื่อนเพื่อนออกไปแล้วจริงด้วย โอเคนะครับ ก็เราต้องทุกคนเห็นตรงอะไรตรง minimap นั่นไหม นั่นแหละครับ คือจุดที่มันมี กลุ่ม monster เป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลุยก่อน มันไม่ใช่บอสนะครับ มันเป็นแค่กลุ่ม monster จำนวนมาก ซึ่งถ้าใครอยากหาโหลดมาเล่นนี่ก็โหลดได้จาก ทั้ง App Store และ Play Store เลยนะครับ หรือกดที่ใต้ล่าง คลิปนี้ก็ได้นะครับเอ้ยมันทำไมมันมาเยอะจังเลยเนี่ย โอเค เมื่อความคืบหน้าเต็ม100แล้วนะครับ เราก็จะสามารถ ฆ่า สู้กับ monster อะไรเนี่ยอัศวินขับเคลื่อน โอ้โห ชื่อแบบอลังการมาก มาดิ มาสิ มาสิ เอ้ยเอ้ย จะตาย นี่แก มา เอ้ยเอ้ย มันมีความโหดไม่แตกต่างอะไรกันเลย เอ้ย แป๊บ หิวเลือดก่อน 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 ไม่หิวเลือดแล้ว ซึ่งทุกคนอาจจะสังเกตนะครับว่าหลอดบอสมัน มีอยู่ประมาณ 3-4 แท่งโอเคชนะแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห คิดว่าจะแน่ มาอย่างเท่เชียว เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้มันยังมีหลายแฟชั่นอีก แค่กดเข้าไปตรงสามเหลี่ยมตรงนั้น แล้วมันก็จะขึ้นรูปนี้ขึ้นมา ให้กดไปที่ชุด แล้วมันก็จะมีชุดให้เลือกหลากหลายตามแฟชั่น เดี๋ยวนะ วู้ ว้าว ซึ่งหลากหลายแฟชั่นนั้นมันก็แพงไม่แพ้กัน อย่างเช่นอันนี้ก็300เพชร หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ เช่น อะไรพวกนี้ ถ้าผมเลือกใช้ไอตาโปแล้วกัน มันดูดี เพื่อนเพื่อนอีกด้วย เพียงแค่กดมาตรงนี้ และกดเพิ่มเพื่อน แล้วก็กดกรอกชื่อ ID ผู้กล้า เท่านั้นมันก็จะสามารถเพิ่มเพื่อนให้คุณได้แล้ว และยังมีระบบการเลื่อนขั้นที่สุดแสนจะสุดยอด มัน มีตั้งแต่ F F บวก F บวกบวก ซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แล้วก็ E E บวก E บวกบวก D D บวก D บวกบวก C C บวก C บวกบวก และ B B บวก B บวกบวก กับ A A บวก A บวกบวก แล้วก็ S S บวก S บวกบวก แล้วก็ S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  บวก S S บวกบวก และ EX 1 EX 2 E และ EX 3 นั่นเองนะครับผม นี่เป็นตำแหน่งผู้กล้าและผมยังอยู่ E บวกอยู่เลย นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ ก็ขอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย